พี่โย่งพูดถึงการเรียกตัวมาครั้งนี้หน่อยครับผม
ก็เราจะได้ดูนักเตะ ใหม่หลายๆคนนะครับที่จะได้มีเกมระดับทีมชาติ แล้วก็ที่สำคัญคือ จะเป็นประสบการณ์ล้ำค่ามากครับเพราะเราได้เจอทีมที่มีมาตรฐานเหนือกว่าเราครับผม
ครับผมกับนักเตะฮะหลายๆคนขึ้นไปเล่นชุดใหญ่จะมีโอกาสที่จะมาช่วยในชิงแชมป์เอเชียในอุซเบย์ครั้งนี้ไหมครับ
อ๋อก็มีครับเพราะว่าหลายๆคนคือทาง มาโน่เขาอยากจะ เห็นในการเล่นทีมชาตินะครับแล้วก็อย่างก็คือผมว่ามันเป็น ประสบการณ์แล้วก็ความมั่นใจที่อยู่แล้วที่นักเตะ รุ่นไม่เกิน 23 ปีแต่ได้ไปเล่นชุดใหญ่เนี่ยผมว่ามันจะสร้างความมั่นใจในการ กลับมาเล่นกับทีมเราครับผม
ครับผมพูดถึงการไปดูไบครับครั้งนี้หน่อยครับ เป้าหมายทั้งเรื่องของผลการแข่งขันรวมถึงเป้าหมายที่ต้องการเห็นจากเด็กในครั้งนี้ครับ
คือเราต้องการให้นักฟุตบอลมีเกมระดับนานาชาติเยอะๆนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานี่ เกมนานาชาติเรานี่มันหายไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดเรามีเกมตรงนี้แล้วเวลาเจอสถานการณ์จริงผมว่ามันจะช่วยเราได้เยอะ ส่วนผลงานแข่งขันนี่ก็จะเป็นเรื่องรองเพราะว่าถ้าเราทำผลงานได้ดีเด็กสามารถเล่นได้ดี ผมว่าไงผลงานแข่งขันก็ต้องออกมาเป็นที่พอใจครับผม
สุดท้ายครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับพี่โย่ง
ก็ ไงฝากชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราพยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ที่สำคัญคือ ทุกคน จะมีโอกาสได้ลงมาเล่นแล้วก็ขอให้แฟนบอลชาวไทยช่วยเชียร์เยอะครับ